นธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโร มาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ยัคเคภันเตสังโฆ
ยัคเคพันเตสังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานาตุ
มะยังเอตัง
มะยังเอตัง
ธัมมชยมหาเถรัสสะ
ธัมมชยมหาเถรัสสะ
ทเวอสีติ
ทะเวอสีติ
วัสสายุวัฒนกาเล
วัสสายุวัฒนกาเล
ชีวิตสัจจะสิกขายะ
ชีวิตสัจจะสิกขายะ
อาคารัง
อะคารัง
สปริวารัง
สาปาริวารัง
มหาชนัสสะ
มหาชนัสสะ
อัตตะ
อัตตะ
สันติสุขะ
สันติสุขะ
สัมปาปนัฏฐายะ
สัมปาปนัฏฐายะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
อะยัง
อะยัง
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
มหาชนัสสะ
มหาชนัสสะ
อัตตะสันติสุขะ
อัตตะสันติสุขะ
สัมปาปนัฏฐายะ
สัมปาปนัฏฐายะ
ชีวิตสัจจะสิกขายะ
ชีวิตสัจจะสิกขายะ
อาคารทานัสสะ
อาคารทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรัตตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
สาธุ
สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิดบรรเจิดแสงธรรม วันนี้วันเกิดปริงเพลิดพิไล เกิดใน พระธรรมกาย
สุขสันต์วันเกิด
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 บรรเจิดแสงธรรม
วันนี้วันเกิดปริงเพลิดพิไล เกิดเป็นพระธรรมกาย
สุขสันต์วันเกิด สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิด บรรเจิดแสงทอง
วันนี้วันเกิดปริงเพลิดพิไล สุขใน พระธรรมกาย วันนี้วันเกิดปริงเพลิดพิไล สุขใน พระธรรมกาย วันนี้วันเกิดปริงเพลิดพิไล สุขใน พระธรรมกาย
วันเกิดปีนี้ขอให้ดีมีสุข ขอให้แข็งแรงไม่มีโรคภัย เป็นคนพ้นกล้าในกองทัพแห่งธรรม ตามติดมหาบูชาไปทุกภพทุกชาติ ความสุขมากมายเข้ามาแบ่งเบา ชีวิตสดชื่นแสงทองไกล มีเพื่อนรอบตัวไม่เคยได้เหงา สุขภาพดีไม่มีเรื่องเศร้า วันเกิดปีนี้ Happy Birthday ขอให้ทุกวันสดใสแสนงาม ความรักและเงินทองไม่ไปไหน โชคดีกันนะสุขภาพดีไป วันนี้เฉลิมฉลองทุกคนรอบตัว เค้กและของขวัญมากมายเกินพา หัวเราะเสียงดังสนุกสุดใจ ขอให้ความสุขส่งจากใจไป วันเกิดปีนี้ทุกคนล้อมรอบตัว ขับขานบทเพลงแห่งความสุขดี ความรักและเพื่อนอยู่ใกล้ไม่ห่าง ขอให้โชคดี ทุกวันไม่มีพัก วันเกิดปีนี้ Happy Birthday ขอให้ทุกวันสดใสแสนงาม ความรักและเงินทองไม่ไปไหน โชคดีกันนะสุขภาพดีไป วันเกิดปีนี้ Happy Birthday ขอให้ทุกวันสดใสแสนงาม ความรักและเงินทองไม่ไปไหน โชคดีกันนะสุขภาพดีไป